าน
สวัสดีค่ะ พวกเราชุมนุมดนตรี โรงเรียนหนองสังข์วิทยายน โดยการนำของท่านผู้อำนวยการวรรณพจน์เฮงสุวรรณและท่านรองผู้อำนวยการการศินีวิเศษสมบัติ วันนี้พวกเราจะมาทำการสอบในรายวิชาดนตรี คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูทวีศักดิ์ลาดการ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ณโอกาสนี้เชิญค่ะ จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกเล่าขานขึ้นนานนามไม่ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย รับมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งที่นับคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณงาน แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน ใครลืมของท่านนั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเน อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่มาได้อีกนานทุนสยามใจบุญยังยิ่งเสมอ